ท่านประธานครับผมขอประท้วงครับ
ประเดี๋ยว คือ
ผมขอประท้วงท่านสวที่พูดไม่รู้ฟังเหมือนกันครับ
เอาอย่างนี้ครับกับไม่ต้องไม่ไม่ต้องประท้วงเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอธิบาย
ผมว่าไม่รู้เรื่องทั้งพรรคแล้วมั้งครับเนี่ยท่านประธานครับ
ผมว่าท่านคนเดียวที่ไม่รู้เรื่องครับ
ครับ
แก่ปูนนี้แล้วครับ
ไปกันใหญ่เลย
ก็พอ บิดาท่านก็พอๆกับผมนะครับ
อ๋อบิดาผมตายไปแล้วครับจะตายตามบิดาผมไปหรือเปล่าครับ
ยังไงก็
รีบได้นะครับบิดาผมรอท่านอยู่ฮะ
ก็อาวุโสแต่ผมก็เสียใจเขาด้วยครับที่บิดาเขาเสียชีวิตไปแล้วครับขอบพระคุณครับ
เอาไปกันใหญ่
ถึงแม้ว่าบิดาผมจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่บิดาผมก็ยังรอรับท่านอยู่เหมือนกันครับ
ถ้าเลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ามาบริหารประเทศทำให้เศรษฐกิจล้มเหลวนะคะบริหารล้มเหลวนะคะดังนั้นเนี่ย วันในวันพรุ่งนี้นะคะท่านประธาน
ท่านประธานครับ ผมขอประท้วงครับ
จะจบแล้วค่ะ
เชิญนะครับเชิญผู้ประท้วงเชิญ
ท่านประธานครับถึงแม้จะจบแล้วเนี่ยนะครับ ผมเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกรัฐสภา ถึงแม้จะจบแล้วนะครับ ต้องขอประท้วงว่าจบด้วยถ้อยคำที่เสียดสี จบด้วยถ้อยคำที่ใส่ร้าย ให้สวแม้ว่าจะไม่บอกสวแต่บอกกลุ่มคนที่เลือก ท่านนายกรัฐมนตรีมาเนี่ยนะครับ ใช้คำว่ากลุ่มคน นะให้ออกมารับผิดชอบ นะครับ ผมว่าสิ่งที่อภิปรายนั้นเนี่ยนะครับทำให้สวเสียหายเพราะเข้าใจได้ครับ ว่าที่พูดนั้นก็คือสว นะครับขอให้ถอน นะครับเพราะว่ามันเสียหาย
สวัสดีครับ
เสียหายที่เลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นนายกเหรอคะ
กลุ่มคน เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับหนูเดี๋ยว สวัสดีครับ
ขอโทษค่ะ
ใช้คำว่ากลุ่มคนเนี่ยเราก็อย่าไปตีความว่ามันหมายถึงสวทั้งหมดนะ คือตอนเลือกนั้นก็ต้องเสียงส่วนใหญ่ก็เป็นเสียงสสครับ แต่ว่ามันเป็นข้อเท็จจริงฮะ เพียงแต่เป็นทัศนะของผู้อภิปรายที่คิดอย่างนั้นซึ่งเราสวเราก็มีสิทธิ์ที่อธิบายได้ครับเพราะนั้นอันนี้ไม่ผิดไม่ผิดข้อบังคับอะไรครับ
คือ คือกลับเรียนประธานนี้ครับ ถ้อยคำที่พูดเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่นั้นครับบอกว่าให้สวออกมาแก้ปัญหาวิกฤตประเทศ นะครับไม่ใช่ว่าจะมาเลือกนายกแต่อย่างเดียว นะครับเนี่ยใส่ร้ายครับ เพราะสวไม่ได้มาทำเลือกนายกอย่างเดียวนะครับ แล้วพูดอย่างนี้เนี่ยนะครับคนฟังเนี่ยก็จะรู้สึก นะครับว่าสวนั้นเนี่ยครับไม่ได้ทำอย่างอื่น นะครับแล้วก็พูดว่ามารับใช้ มันสอดรับกันไปหมด นะครับผมเนี่ยไม่อยากประท้วงแล้วครับท่านประธานครับ
ครับ เราเราก็พูดได้นะท่านเสรีครับพวกเราวุฒิวุฒิเราก็มีสิทธิ์ที่จะพูดได้
แต่เมื่อ
พูดอย่างนี้ก็พูดได้
อ๋อพูดได้ครับที่เขามารับใช้ธนาธรเนี่ยพูดได้ใช่ไหมครับ
ถ้า ครับเรา ผมห้ามก็ไม่ให้ใช้คำว่ามารับใช้พลเอกประยุทธ์แล้วถ้าเราจะไปใช้คำนั้นเราก็ทำไม่ได้ครับ
ผมก็เปลี่ยนนะจากประยุทธ์เป็นธนาธรแล้วเมื่อกี้ก็บอกว่าให้สวเนี่ยนะครับพิจารณาเลือก
แต่เราเปรียบเทียบ
นะครับว่าจะคราวหน้าเนี่ยจะเลือกท่านพลเอกประยุทธ์อีกหรือไม่ขอครับเป็นคำถาม ผมก็จะบอกนะครับ
ไม่
ถ้าจะเลือกพลเอกประยุทธ์อีกเนี่ยครับก็คงเลือกครับถ้าไปให้มาแข่งกับธนาธรเนี่ยผมต้องเลือกพลเอกประยุทธ์ครับ
ครับ อย่าไปเอ่ยชื่อคนนอกครับอย่าไปเอ่ยชื่อคนนอกเอาไว้ประเดี๋ยว ขออภิปรายจบแล้วเดี๋ยวผมอนุญาตให้ชี้แจงได้ครับให้ให้ตอบได้เอาเชิญเชิญนะครับ
ค่ะท่านประธานในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะเป็นโอกาสนะคะของ พวกท่านนะคะที่จะได้ ที่จะได้นะคะแก้ไขนะคะในสิ่งที่พวกท่านได้ทำไปนะคะพรุ่งนี้นะคะจะเป็นการโหวตแบบขานชื่อสิ่งที่สิ่งที่ทุกท่านสิ่งที่ทุกท่านได้ทำไปในวันพรุ่งนี้นะคะมันก็จะถูกบันทึกคลิปวิดีโอไว้ถ้าเกิดว่า สิ่งที่ท่านยังกระทำนะคะมันก็ ไม่ตรงตามเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นเงามืดนะคะที่คอย ติดตามพวกท่านไปตลอดนะนะคะแล้วก็ มันจะไม่ต่างกับ คำพูดที่บอกว่าคือทุกคนนะก็จะจำค่ะท่านประธานว่าอย่างเช่นมีจำว่าถ้าอยากจะมีรถไฟความเร็วสูงนะคะก็ต้องให้ถนนลูกรังหมดไปก่อนหรือว่าบางคนก็จะจำว่าค่าคอมมิวนิสต์ไม่บาปนะคะ
ท่านประธานครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้จบนะฮะ ผม
ขอประท้วงครับ
ครับ
วันนี้ผมมา ไม่ได้ตั้งใจจะมาประท้วงใคร แต่กราบเรียนท่านประธานครับ ที่พูดมานี่นอกประเด็นเสียหายยกตัวอย่างแต่ละเรื่อง นะครับผมว่า เป็นสส ที่พูดไม่รู้เรื่องที่สุดตั้งแต่เคยได้ยินมา
ขอบคุณค่ะ
ท่านประธานห้ามไม่รู้กี่ที
ท่านเสรีฮะ
ก็วนกลับมาอยู่ว่าคนอื่นอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
ท่านเสรีครับ
ท่านประธานครับผมขอประท้วงครับ
ประเดี๋ยว คือ
ผมขอประท้วงท่านสวที่พูดไม่รู้ฟังเหมือนกันครับ
เอาอย่างนี้ครับกับไม่ต้องไม่ไม่ต้องประท้วงเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอธิบาย
ผมว่าไม่รู้เรื่องทั้งพรรคแล้วมั้งครับเนี่ยท่านประธานครับ
ผมว่าท่านคนเดียวที่ไม่รู้เรื่องครับ
ครับ
แก่ปูนนี้แล้วครับ
ไปกันใหญ่เลย
ก็พอ บิดาท่านก็พอๆกับผมนะครับ
อ๋อบิดาผมตายไปแล้วครับจะตายตามบิดาผมไปหรือเปล่าครับ
ยังไงก็
รีบได้นะครับบิดาผมรอท่านอยู่ฮะ
ข้างข้างในขอนะครับข้างในขอเอาไว้ข้างนอกครับ เอาไว้ข้างนอก ข้างในนี้เราต้องอยู่ในกฎเกณฑ์
ผมขอประท้วงครับเพราะผู้ประท้วงประท้วงซ้ำซากและพูดไม่รู้ฟังครับ
ครับไม่เขามี
ผมอายุน้อยกว่าท่านเกือบยี่สิบปีอย่าให้ท่านต้องมาฟังผมสอนเลยครับ
ท่านท่านได้ยินยังครับท่านประธานครับผมประท้วงครับ
ครับ ได้ยินครับได้ยินท่านประท้วง
ผมก็ประท้วงเช่นกันครับท่านประธานท่านได้ยินหรือยังครับ
แล้วก็ประเด็นที่ท่านเสรีประท้วงนั้นยังไม่เป็นประเด็นนะครับเดี๋ยวผมจะชี้แจงฮะ เพราะผมฟังอยู่ครับและสิ่งที่ผมต้องชี้แจงก็คือว่า เป็นสิทธิ์ของสมาชิกเขาจะลงมติอย่างไร เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปคาดโทษหรือไปวิจารณ์ก็ล่วงหน้า และไปวัดว่าถ้าเขาลงอย่างไรแล้วถือว่า รักบ้านเมืองรักไม่รักอันนี้เราไม่มีสิทธิ์ฮะ เพราะฉะนั้นอย่าไปอย่าไปอภิปรายลักษณะว่าจะต้องดูว่าวันพรุ่งนี้ลงอย่างไรแสดงความรับผิดชอบอันนี้อันนี้ไม่ได้เป็นสิทธิ์ของเขาเหมือนกับเรานี่แหละครับ เราก็มีสิทธิ์เหมือนกับที่เขาทำเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องขอร้องว่าอย่าไปกล่าวล่วงหน้าเป็นการวิจารณ์ตำหนิเขาล่วงหน้าครับ
ท่านประธานคะดิฉันเชิญชวนเฉยๆค่ะก็อยากจะบอกว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็ขอให้ ท่านสวนะคะได้ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะคะในการที่จะโหวต รับหรือไม่รับร่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน
ก็เรียนอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นสิทธิ์ของเขานะครับ เราไม่ควรที่จะไปพาดพิงเป็นการเสียดสีครับจบนะครับครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญคุณเสรีมีอะไรจะชี้แจงเชิญครับอนุญาตฮะ
ครับไม่มีเลยครับท่านประธานครับขอบพระคุณครับท่านประธานพูดชัดเจนแล้วครับ
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับว่าผมก็อาวุโสแต่ผมก็เสียใจเขาด้วยครับที่บิดาเขาเสียชีวิตไปแล้วครับขอบพระคุณครับ
เอาไปกันใหญ่
ท่านประธานครับผมขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงครับ ถึงแม้ว่าบิดาผมจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่บิดาผมก็ยังรอรับท่านอยู่เหมือนกันครับ
ท่านประธานครับขอประท้วงครับ
ทั้งพอแล้วครับยังไงทั้งคู่ก็ต้องไปที่นั่นแหละครับ รวมทั้งผมด้วยครับวันข้างหน้า อย่าไปเอ่อ เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะครับประชาชนก็จับตามองเราอยู่ครับต้องเก็บสติกันไว้นะครับครับ
ครับ
ต่อไปจะเป็น
ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับผมครับ